OIC Happy Moment ช่วงเวลาดีๆ ที่จะปลุกความทรงจำคุณให้กลับมา happy อีกครั้งกับทุกเรื่องราวของ OIC ในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา จากจุดเริ่มต้นปาร์ตี้คอนเสิร์ตเล็กๆ ในกรุงเทพ ที่ทำให้ OIC และแฟนๆ ได้เริ่มเจอกัน สนิทกันมากขึ้น จนต่อยอดทำให้ปีต่อมา เราอยากจะเดินทางไปหาแฟนๆ ทั่วประเทศให้รู้จักกันมากขึ้น สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทัวร์คอนเสิร์ตครั้งแรก OIC Delivery Concert เหนือใต้ออกตกอีสาน เราเดินทางไปเสิร์ฟความสนุกถึงที่มาหมดแล้ว โชว์จากศิลปินมากมาย ยกตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy
ฉันมันคน
โชว์พิเศษจากพิธีกร OIC ที่ตั้งใจเต็มที่เพื่อแฟนๆ
เพราะผู้ชายดีๆคงมีแค่ในนิยาย ฉันก็แค่ผู้ร้ายถึงรักแค่ไหนคงต้องตาย
หน้าชาปากชาขาชาไอ้นั่นก็ชาแม้แต่เบาหลอกก็วัดไม่ได้ตั้งแต่ที่เธอนั้นเดินเข้ามาอยู่หัวใจอยู่เต้นบางทีมันเกร็งต้องเกินเยียวยาเพราะเธอนั้นน่ารักที่สุดน่ารักที่หนึ่งในว่าสุด
อยู่ในปาร์ตี้ร้อนดังกับไฟเออเธอสวยเซ็กซี่ฮอตดังกับไฟเออเราก็เป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเออเข้าไปเข้าไปเข้าไปเลยกับไฟเออ
สาวกระโปรงสั้นหนังสือบ่หันใส่หน้าพอตกแรงลงมาไอเห็นแต่พา กันเที่ยว ขี่มอเตอร์ไซค์ กอดกันต่างแลลูกเขียวของเงินแม่ใส ลูกเดียวไอคืดน้ำเจ้าแท่นอ
เวลาผ่านไป Delivery Concert ใหญ่ขึ้น ความสนุกมากขึ้น คนดูก็มากขึ้น จากหลักพัน บวกเพิ่มขึ้นเป็นหลักหมื่น รู้ไหมว่า รวมแล้วมีคนเคยมาโดดกันในคอนเสิร์ตของเรานับแสน และจังหวัดที่มียอดคนดูสูงสุดเป็นประวัติการณ์นั่นก็คือจังหวัดมหาสารคาม ศิลปินที่ไปโชว์ในครั้งนั้นได้แก่ บี โอ วาย The Star สี่ Pancake และ So Cool ขอบคุณทุกศิลปินที่เคยไปทัวร์กับเราแบบไม่กลัวเหนื่อย ขอบคุณทุกคนดูที่ตามมาดูเรา เบียดบ้าง ร้อนบ้าง ฝนตกบ้าง แต่ก็ยังสนุกด้วยกันจนงานเลิก หวังว่าจะได้เจอกันใหม่ เร็วๆนี้ OIC เก้าเต็มสิบยิ้มด้วยกัน ก้าวต่อไปด้วยกัน